มานั่งพิจารณาว่าอสุภสัญญาคือร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี วัตถุธาตุก็ดีสกปรก มันสกปรกอย่างเดียวหรือ หันเข้าไปจับสกายทิฏฐิ ในวิปัสสนาญาณ ว่าร่างกายคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่มันไม่สกปรกอย่างเดียว มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ทรงตัวชั่วคราว แยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนได้สามสิบสองชิ้นที่เรียกกันว่าอาการสามสิบสอง มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดเป็นต้น ผมไม่อยากจะแยกแยกให้มันยุ่งดูทีเดียวให้มันสกปรกไปหมดดีกว่า ไปไล่เบี้ยตำราก็รู้สึกว่าจะเลวเกินจะเลวเกินไป มันยืดมันยาดพระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมของเราไม่ได้ทำเป็นเครื่องเนิ่นช้า